หมี่กรอบโบราณสูตรของแม่นะครับ อืม ปุ๊บนี่ขึ้นมาเลยครับคุณผู้ชม
อันนี้ส่วนผสมของหมี่หนึ่งซองนะคะหนึ่งก้อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องเคี่ยวให้น้ำเหนียวเลยนะคะไม่งั้นเขาไม่เกาะเส้นหมี่
โอ้สวยเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมไปตลาดนะครับ ก็น่าจะมีขายอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมอยากชิมก็มาเลยนะคะ
สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชม วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยครับ
ค่ะ
ดูเสียงผมเอ่ยๆนะวันนี้
<laughs> เจอกันทุกตอนเช้านะคะอืม
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับ อยากชวนมาเที่ยวเหนือ
ค่ะอากาศเย็นสบายนะคะ
อืม อากาศเย็นจริง
<laughs> ค่ะ
แล้วก็แถวๆบ้านผมเหมือนดอกพญาเสือโคร่งนะครับ จะจะจะบานละ
เดี๋ยวเริ่มเริ่มออกแล้วเนาะ
หรือไม่งั้นมันก็เลิกบานไปแล้วนะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เลย <laughs> เพราะคุณยายก็ไม่ได้ไปเลยตอนนี้ลูกก็ไม่มีเวลาไป
อืม ผมผมเลื่อนเฟซดู เออ บานแล้วบานแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
<laughs>
แต่พอเราไปเที่ยวจริงๆมันก็สวยนะแม่เวลาไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ อืม
อืม ยังไงก็ลองมาเที่ยวกันครับ เมืองเหนือมีหลายที่เลยนะครับที่ดอกพญาเสือโคร่งบานนะครับ
ค่ะมาเที่ยว มีอะไร ค่ะ
จะได้รูปสีชมพูสีชมพูกัน
เหมือนไปเที่ยวเมืองนอกนะคะ <laughs> เหมือนดอกซากุระเลยนะคะ
<laughs> มาครับ วันนี้มีหมี่ด้วยนะครับนี่เมนูหมี่แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรกินดีครับแม่
วันนี้คุณยายจะทำหมี่กรอบสีชมพูนะคะ
หมี่กรอบสีชมพู
ค่ะ นี่นะคะคุณยายจะใช้หมี่
โอ้ เอ๊ะ รอบที่แล้วเหมือน
หมี่ อันนั้นผัดหมี่สีชมพู
อืมผัดหมี่สีชมพู
ค่ะอันนี้เราจะทอดให้กรอบก่อนนะคะเป็นหมี่กรอบ
อ๋อ
ค่ะ
น่าสนครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ นี่นะคะคุณยายใช้หมี่ หมี่ไวๆแห้งหนึ่งห่อนะคะ
อืม
ร้อยแปดสิบกรัมนะคะนี่ค่ะ
นี่ห่อหนึ่งกี่บาทเนี่ยแม่
อันนี้สิบแปดบาท
โอ้
ห่อหนึ่ง
งั้นก็ผัดหมี่สีชมพูที่เราทำนั้นก็สิบแปดบาทได้ตั้งเยอะนะนะ
ใช่ ได้เยอะนะคะ
อืม
นี่นะคะแล้วก็จะมี
อ่ะก็มีหมี่ครับ
ค่ะเครื่องปรุงของคุณยายก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวสองร้อยกรัมนะคะ
ครับ
น้ำตาลทรายเก้าสิบกรัม
อืม
น้ำมะขามเปียก หนึ่งร้อยกรัมเหมือนกันห้าช้อนโต๊ะนะคะเท่ากับห้าช้อนโต๊ะนะคะนี่นะคะแล้วก็จะมีน้ำปลา
ครับ
ห้าห้าช้อนโต๊ะ ซอสซอสพริกห้าช้อนโต๊ะน้ำมันพืชห้าช้อนโต๊ะ ผง สีปรุงอาหารนะคะสีแดงส้มนะคะครึ่งช้อนชา
อืม
แล้วก็จะมีหอมแดง สี่หัวนะคะแล้วก็จะมีน้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะนะคะ
อืม
แค่นี้เลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะทอดนะคะเราต้องฉีกหมี่ก่อนนะคะฉีกหมี่ให้เขาเป็น เส้นๆก่อนฝอยๆก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ ไม่พองนะคะ นี่นะคะ
อ๋อต้องฉีก
ค่ะฉีกก่อนนะคะ
ให้เขาแบบขยายตัว
ค่ะใช่ใช่ค่ะ นี่นะคะ
อืม
มันจะกระเด็นหน่อยนะคะ เพราะมันแห้งนี่นะคะ เราก็จะฉีกแบบนี้เลยนี่ค่ะ ห่อเดียวก็ได้เยอะอยู่เลยนะคะ <laughs> กระเด็นกระดอนเลยนะคะ
อืม
เพราะมันแห้ง นี่ค่ะ ค่ะเอามาเปิดแก๊สกันเลยนะคะ
เปิดแก๊สเลยครับผม ใส่น้ำมันเลยครับ น่าจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยเนาะ
ค่ะ
โอ้เต็มเต็มเลยครับคุณผู้ชม น้ำมันเต็มกระทะเลยนะครับ
<laughs>
ต้องรอแบบร้อนจัดไหมแม่
ร้อนจัดเลย
อืม
ลงฟู่ฟู่เลย นี่นะคะ คุณยายจะลองดูน้ำมันก่อนนะคะ ว่าร้อนไหม นี่นะคะ
อืมยังไม่ได้เนาะ
ค่ะ แป๊บหนึ่ง ถ้าถ้าร้อนจัดแล้วเขาจะฟู่ขึ้นมาเลย
อ่าครับน้ำมันร้อนแล้วครับคุณผู้ชม ทอดหมี่กันเลย โอ้
อืม
โอ้ทอดแค่นี้เลย
ค่ะ แล้วเอาขึ้นเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้
อ๋อ
นี่ค่ะ
อ๋อ น้ำมันต้องร้อนจัดเลยนะครับ อืม ฟู นี่ขึ้นมาเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ยเหมาะดีนะครับ เสียดายไม่มีเสียงพุบฟ้าฟุบฟ้าเนาะแม่เนาะ
<laughs> แต่พอท่านผู้ชมมาขึ้นแล้วท่านผู้ชมก็ช้อนเศษออกให้หมดนะคะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมีเศษไหม
อืม เหมาะดีนะครับคุณผู้ชมนี่ดูแม่ทำแบบนี้นะครับแล้วก็เอาลง ทีเดียวอย่างนี้เลยครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวทอดให้เสร็จก่อนนะครับผม นี่ อุ้ย
เนี่ย ล้นเลยนะคะวันนี้
กองทะนนทุนทุก
อืมมาอันนี้ ค่ะท้ายแล้วค่ะ
โอ้โห ฟูขึ้นเร็วมากเลยครับคุณผู้ชมแล้วแม่ก็รีบพลิกนะครับ
นี่นะคะ ก็คือ ปิดแก๊สเลยนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้
ผมไม่เคยกินหรือเปล่ามันคือหมี่กรอบ
นี่นะคะ
ที่ขนมหมี่กรอบเนี่ยใช่ไหม
ใช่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 เป็นหมี่กรอบที่เราเอามา กินเล่นกินกับข้าวก็ได้หมดค่ะนี่นะคะ
โอ้ เรียบร้อยครับ นี่
นี่นะคะ
กองใหญ่เลยครับคุณผู้ชม
<laughs> นี่นะคะ
โอ้โห
ฮึบอืมนี่ค่ะคุณยายแบ่งมามันเยอะนะคะซองเดียวก็ได้เยอะมากเลยค่ะ
อืม อืม
เปิดแก๊สเลยนะคะ
อ่า เปิดแก๊สอีกรอบครับ
ค่ะน้ำมันพืชนะคะคุณยายจะใส่น้ำมันพืชไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ
แล้วก็
หอมเจียวหอมนะคะเดี๋ยวเราไปเจียวหอมก่อนนะคะนี่ค่ะ
นี่ มันคือ อันที่ผม กินข้างธนาคารอะไรเงี้ยไม่แม่
ใช่ใช่ค่ะ กระทะเราจะพอผัดไว้เนี่ย
เดี๋ยวมันก็ยุบนะผมว่า
ค่ะใช่ใช่ว่าเดี๋ยวเราต้องกดกดกดลงไป
เริ่มหอมนะครับ
นี่นะคะ หอมยายเริ่มหอมเริ่มเหลืองแล้วนะคะจะเอาแค่นี้พอนะคะ
อืม
มาค่ะคุณยายใส่น้ำมะขามเปียกนะคะค่ะ
น้ำมะขามเปียกครับ
น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปได้เลย
น้ำตาลทราย
ลงมาแก๊สหน่อย
ลงไปแล้วก็ฉ่าเลยครับแบบนี้
ค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ
อืมน้ำตาลมะพร้าวครับ
เออ น้ำปลานะคะ
อืม
อันนี้ส่วนผสมของหมี่หนึ่งซองนะคะหนึ่งก้อนนะคะถ้าเกิดเราทำน้อยกว่านี้เราก็ลดปริมาณลงไปก็ได้นะคะ
อืม
นี่นะคะซอสพริกนะคะ
อืมซอสพริกก็ต้องใส่นะครับ
ค่ะใส่ค่ะ
โอ้โห คนให้ละลายครับคุณผู้ชม
ให้ละลายก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องเคี่ยวให้น้ำเหนียวเลยนะคะไม่งั้นเขาไม่เกาะเส้นหมี่เดี๋ยวเรารอก่อน ให้เขาเหนียว น้ำซอสเหนียวมากเลยอ่ะแล้วค่อยค่อยใส่หมี่ลงไป ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่เคลือบเส้นหมี่นะคะนี่ค่ะ
อืม สองนาทีผ่านไปครับ
สี สีผสมอาหารแดงส้มนะคะครึ่งช้อนชานะคะอันเนี้ย
อืม
ประมาณครึ่งช้อนเอาครึ่งช้อนชาพอนะคะใครชอบสี เข้มมากก็ใส่มากนะคะนี่ค่ะ
โอ้สวยเลยครับ
ตบท้ายด้วย มะนาว น้ำมะนาวนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะ
อืมจะได้ความเปรี้ยวเพิ่มอีกนะครับ
ความเปรี้ยวความหอมนะคะนี่นะคะ
เปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกแล้วก็
หอมจากน้ำมะนาวนะคะ
อืม
นี่นะคะเดี๋ยวเรารอเคี่ยวให้เขา เหนียวก่อนนะคะนี่นะคะตอนนี้ น้ำเคี่ยวของเรายังไม่เหนียวพอนะคะฟองเขาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้าเกิด
อืม
น้ำเคี่ยวเราเหนียวหนึบลงไปอีกเขาก็จะ ฟองเขาจะเล็กๆๆๆๆนะคะอันนี้ก็ฟองเขาจะใหญ่ๆนะคะอันนี้อันนี้ยังยังไม่เหนียวนะคะ
อืม
ท่านผู้ชมคอยสังเกตนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะน้ำตาลยายเหนียวแล้วนะคะนี่นะคะถ้าเราตักมาแล้วมันติดทัพพีนะเป็นอันใช้ได้แล้วนะคะนี่ค่ะเหนียวหนึบแล้วนะคะมาค่ะ
นะครับ อืม
คุณยายจะเอาหมี่ลงเลยนะคะ
อ๋อเขาก็ยังไม่เป็นฟองฟอดฟอด
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ยายเอาหมี่ลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ
หมี่ลงตอนนี้เลยครับ มาดูกันครับ กระทะเราจะพอไหมครับ
ค่ะ <laughs> พออยู่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
อืมฟองเป็นเม็ดเล็กๆๆๆแล้วครับ โอ้โห
คุณยายเอาไฟอ่อนสุดก่อนนะคะ นี่นะคะ
ไฟอ่อนสุดเลยนะครับ อ๋อ เหมือนที่เขาทำขาย
คุณยายก็ได้แต่กินนะคะ ทีนี้ทำเองแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็คลุก
คลุกๆเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะคลุก อ๋อ
เหมือนทำข้าวผัดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เฮ้ อืม คลุกจนเขาสีเข้ากันนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมนี่ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
สีที่ใช้วันนี้ก็เป็นแดงส้มนะครับ
แดงส้มนะคะ คุณยายจะปิดไฟเลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ปิดไฟไปเลยครับ
แล้วเราก็ มาคลุกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้ต้องกินตอนเย็นๆด้วยเนาะ
มันจะกรอบ เดี๋ยวเราก็จะคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมไปตลาดนะครับ ก็น่าจะมีขายอยู่นะครับ
นี่ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ ที่จังหวัดที่เราอยู่ก็มีไม่กี่ที่นะครับ
ค่ะ ลูกไปในเมืองชอบไปซื้อกินนะคะ <laughs> ถ้าท่านท่านผู้ชมไม่ชอบสีจัดจ้านก็ท่านผู้ชมก็ใส่สีนิดเดียวพอนะคะ
อืม อืม
แล้วแต่ ถ้าสีแดงส้ม สีแดงชมพูอะไร สีแดงชมพูก็จะอีกสีหนึ่งนะคะ อันนั้นจะออกชมพูชมพู อันนี้แดงส้ม
อันนี้เราจะเรียกผัดไอ้หมี่กรอบสีชมพูได้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ได้ค่ะ ใช้ได้หมด เรียกได้หมดค่ะ
นึกว่าเรียกหมี่ส้มนะ
<laughs> นี่นะคะ มีของคุณยาย นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ
อ๋อ มันไม่ใช่สีชมพูแล้วแม่ มันมันเป็นสีส้มสีแดงี
สีส ส้มแดงนะคะ
งั้นเราเรียกหมี่กรอบโบราณแล้วกันเนาะ
ค่ะ หมี่กรอบโบราณนะคะ สมัยนี้ไม่ค่อยมีขายนะคะ
อืม
อืม ค่ะ แต่ถ้าสมัยก่อนมีเยอะ <laughs> นี่ค่ะ
อืม เดี๋ยวผมเขียนชื่อหน้าปกเป็นหมี่กรอบโบราณแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
<laughs> นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
อ่าลงจานกันเลยครับผม
นะคะ
อยากชิมแล้วครับ
อืม ท่านผู้ชม
นี่
ท่านผู้ชมอยากชิมก็มาเลยนะคะ
หมี่กรอบโบราณครับ
นี่ค่ะ
อืม อืมสีจัดจ้านดีนะครับคุณผู้ชม นี่
นี่นะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะหมี่กรอบของคุณยาย
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หมี่กรอบโบราณสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะอืม
อืม
กรอบๆเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ
อืม
นี่นะคะ อืมยายขอมือเลย นี่นะคะ
อืม
อืม
เราทำใหม่ๆกินสดๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เราพักให้เย็นเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
กรอบมากเลยนะคะ จะออกหวานเปรี้ยว
อืม
เค็มนิดๆนะคะ แล้วก็หอมน้ำปลาด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ น้ำมะขามเปียกหอมมากเลย
อืม โอ้โห
นี่นะคะ
นี่ครับ
แล้วก็กรอบมากเลยค่ะ
โอ้ สีแดงส้มดีครับคุณผู้ชมโอ้โหถ้าใครเคยกินนะครับถ้าจะชอบอารมณ์นี้นะครับ
ค่ะ
จำได้ไหมครับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นเมนูนี้แน่นอน <laughs> มาชิมกันเลยครับผมมาครับคุณผู้ชมชิมกันเลยนะครับ
ค่ะ อ่า อร่อยนะคะ ค่ะ อร่อยมาก
หมี่กรอบสิ หมี่กรอบโบราณ
ค่ะ มีกรอบมากอ๋อ
อืม ถ้าทีแรกก็ ใส่สีแดงส้มแล้วทำไมแม่เรียกสีชมพูอ่ะ
อ่ะ แม่ก็แม่เคยจะกินหมี่สีชมพูเนาะ เคย
อ๋อ
เคยทำเนี่ยสีชมพูน่ะ แม่ก็เรียกสีชมพูเลยแล้ว
อืม นะครับคุณผู้ชมอืม
กรอบ
อื้อหือ
ๆนะ
ทำใหม่ๆมันกรอบมาก
อร่อยค่ะ แล้วก็หอมกระเทียมเจียว
อืม
ไอ้หอมเจียวอะ
หอมเจียว
ที่เราเจียวแล้วก็ผัด นี่นะคะ
อืม
อร่อยมากค่ะ อย่างนี้นะคะ เอาไว้กินเล่น ตอนดูหนังก็ได้นะคะ เราดูหนังไปแล้วก็หยิบกินไปรับรองได้หมดจานแน่ค่ะ
อืม
ไม่ต้อง
รับรองได้ว่าอ้วนเลยนะครับ
ไม่ต้อง ค่ะ ไม่ต้องกินข้าวกลางวันนะคะ <laughs> ข้าวเช้าข้าวกลางวันไม่ต้องกินเลยนะคะ
อืม กินสักสิบวันติดนี่ตัดขาได้เลยนะ <laughs> อร่อยดีครับคุณผู้ชม
<laughs>
อืม
เด็กๆเด็กๆคนไหนที่ชอบทานนะคะ ทานได้เลยนะคะไม่เผ็ด
ชอบรสชาติน้ำมะขามเปียกไหมอืม
ใช่
อร่อยดีครับ เปรี้ยวๆน้ำมะขามเปียกนะครับ
ค่ะอร่อยอร่อย
แล้วยิ่ง เราทำเองนะครับคุณผู้ชม เครื่องปรุงเราจะไม่ได้กัด
ใช่เราใส่เต็มที่เลยนะคะ
อือหือ
อร่อย
รสชาติออกมานัวมากเลยครับ
หวานเปรี้ยว เนาะพอดีเลยน่ะ
อืม
แล้วหมี่ก็กรอบมากเลยนะ
อืม
เนี่ย
โอ้ยหยุดกินไม่ได้ครับ
นี่นะคะหมี่กรอบมากเลยค่ะ
อืม อร่อย ชอบครับชอบ
<laughs>
เป็นของชอบผมอยู่แล้วครับ
ลูกก็ชอบนะคะ
ตอนแรกผมไม่รู้นะครับว่าแม่จะทำอันนี้นะครับ เพราะว่าผมนึกภาพไม่ออกเนาะ ว่าเป็นหมี่กรอบ
หมี่กรอบโบราณ
นี่หมี่กรอบยังไงที่แท้มันเป็นหมี่กรอบโบราณนะครับ ขอเรียกหมี่กรอบโบราณนะครับคุณผู้ชม
<laughs>
อืม
สมัยก่อนนี้ คุณยายอ่ะแม่ของยายนะทำให้กินบ่อยเพราะว่า ไม่มีอะไรก็ ทำหมี่กรอบแบบนี้แหละค่ะ แต่ไม่ค่อยจะมีสีใส่หรอกนะบางทีอ่ะ
อืม
เคี่ยวน้ำตาลเคี่ยวอะไรหอม
กินกับข้าวนี่
ใช่ใช่ค่ะ เนี่ย บางทีมันอยู่อยู่ไกลตลาดเนี่ยมันไม่มีสีก็เอาขาวๆนั่นแหละ เด็กๆนะคะกินอะไรก็อร่อยกินได้หมด
ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เมนู ง่ายๆ ใครที่เคยกินนะครับ ถ้าจะชอบรสชาตินี้นะครับ
ค่ะ
ผมกินเมื่อไหร่ก็ติดใจนะครับ พอดีเจ้าที่เขาอยู่ในเมืองนะครับ ไปในเมืองเมื่อไหร่ก็
มัน
ซื้อกิน
ซื้อกินบางบางทีไปก็ไม่เจอนะคะ
อืม แถบที่เราอยู่เนี่ยครับคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นบ้านนอกบ้านนอกหน่อยนะครับ
ค่ะ
จะไม่ใช่ในเมืองนะครับ
ค่ะ <laughs> จะหาอะไรกินยากหน่อยแต่ตลาดเยอะนะคะแต่มันไม่มีแบบนี้ค่อยไม่ค่อยมีหมี่กรอบ
อืม ใช่ ใช่
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้หมี่กรอบโบราณของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ดูโฆษณาให้ช่องของเรานะครับ เป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หรือใครอยากจะเลี้ยงกาแฟแม่ครับ กด Super Thanks เข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ